สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้เราพาพี่น้องมาอยู่ ตลาดนินจานะครับ ตลาดนินจาพิกัดอยู่ บ่อวินชลบุรีนะครับ อ่ะวันนี้พามาเบิ่งตลาดคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้เราเปลี่ยนตลาดครับ มาอยู่ตลาดนินจานะครับก็เป็นตลาดขึ้นชื่อในส่วนของ เอ่อมีอาหารการกินแล้วก็ มี การจัดงานที่ว่าเขาสิมีการ จัด meeting ทั่วไปนะครับอยู่ตรงนี้แหละครับตลาด นัดนินจาครับ มาเบิ่งอาหารแซ่บๆกันนะครับมื้อนี้ กับแกงอีสาน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น อาหารอีสานนะครับ
หมูต้มแซ่บครับต้มยำไก่แกงเปิดหน่อไม้เป็นหน่อไม้สดนะ
หมูต้มแซ่บ
ลาบปลาดุกลาบหมูครับ
อันนี้จะเป็นยังนะครับต้มแซ่บเนื้อป่ะครับ
แซ่บครับเป็นหมูครับ
เอาต้มแซ่บหมู อืม นะครับเป็นต้มแซ่บครับพี่น้อง ครับเอาต้มแซ่บหมูถุงหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้จัดต้มแซ่บหมูครับพี่น้อง
เห็นไหมครับอย่างเดียวสามสิบสองอย่างห้าสิบเลย
นี่ครับอันนี้ก็เป็นต้มแซ่บหมูนะครับแล้วก็ เป็นออม
เอาอะไรเพิ่มอีกถุงไหมครับ
อ่ะอย่างเดียวครับ
อย่างเดียวสามสิบสองอย่างห้าสิบเลยครับ
แล้วก็มี ต้มยำไก่ แล้วก็จะเป็น
แกงเปิดหน่อไม้เป็นหน่อไม้สดนะ
แกงหน่อไม้สดแล้วก็เป็นแกงจืดนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จัดเป็นต้มแซ่บนะครับพี่น้อง ต้มแซ่บเครื่องในหมู
ครับ
ใส่กับข้าวแล้วครับมื้อนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านเจนงต้มยำร้อยเอ็ดเอ้ยส้มตำร้อยเอ็ดนะครับ เป็นร้านตำบักหุ่งครับพี่น้อง อลังการงานสร้างครับตำบักหุ่ง โซนนี้ก็จะเป็นหมูกระทะนะครับ อ่าโลละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ น่ากินครับ
ขีดละสิบสามบาทครับผม
คนกับค่อยหลายปานใดนะครับ มีทุกอย่างครับผลไม้ก็มีครับ ในโซนนี้จะเป็นของสดนะครับ จะเป็นพวกไก่สดทุกอย่างเลยนะครับ นี่จะเป็นปลาทูนะครับ แตงโมก็มีครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ เงาะโลสามสิบครับ บรรยากาศช่วงยามแลงนะครับตอนนี้ก็ หาโมงลงหาโมงประมาณหาโมงกว่าๆครับ กับช่วงหาซื้อกับข้าวกันครับ ก็เป็นร้านยำนะครับ ข้าวเหนียวไก่ปิ้งครับนี่ อันนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลนะครับ
นะเนี่ยนี่นะดูนะ
นี่นะครับบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ตลาด นินจานะครับตลาดนินจาพิกัดบอวินชลบุรีครับผม อยู่ใกล้แวะมาชมมาชิมได้ครับ ครับบรรยากาศทั่วไป พอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องมื้อนี้ค่ะ มาเอาบรรยากาศกับตลาด อ่านินจา จังหวัดชลบุรีครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ